VTR นำเสนอผลงาน พนักงานราชการดีเด่น ประจำปี 2567 สาขา สนับสนุนงานส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ประวัติพอสังเขปของผู้เสนอผลงาน นางสาวปริยานุช บุระเนตร นักวิชาการมาตรฐานสินค้า กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ภูมิลำเนาอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร การศึกษา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต เทคโนโลยีการอาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการทำงาน ปฏิบัติราชการตั้งแต่ 4 กรกฎาคม 2554 จนถึงปัจจุบัน สังกัดกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ 12 ปี 9 เดือน รางวัลที่ได้รับจากการทำงาน เป็นพนักงานราชการดีเด่นระดับหน่วยงาน ประจำปี 2566 ทั้งประกาศนียบัตรต่างๆ โดยการอบรมผ่านระบบออนไลน์ ของสำนักงานกพ.และของกรมส่งเสริมสหกรณ์ รางวัลที่ได้รับจากการทำงาน 1. ต้นแบบในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติงานส่งเสริมสหกรณ์ ประจำปี 2565 ระดับดีเด่น รางวัลอันดับหนึ่งโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2565 การครองงานผลงานที่ 1 เรื่องแนวทางการส่งเสริมกลุ่มอาชีพประจำปี 2567 ผลสำเร็จของงาน 1. กลุ่มอาชีพมีการพัฒนาการผลิตการแปรรูป การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม มียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่า10%กลุ่มอาชีพจำนวน 15 กลุ่ม 15 ผลิตภัณฑ์ เป็นกลุ่มอาชีพในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 13 กลุ่ม 13 ผลิตภัณฑ์ กลุ่มอาชีพที่สังกัดสหกรณ์การเกษตรเหล่าสุขสันต์จำนวน 1 กลุ่ม 1 ผลิตภัณฑ์ กลุ่มอาชีพที่สังกัดกลุ่มเกษตรกรทำนาวัฒนา 1 กลุ่ม 1 ผลิตภัณฑ์ ผลงานที่ 2 เรื่องส่งเสริมการเพิ่มช่องทางการตลาด ให้สหกรณ์และกลุ่มอาชีพ ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook LINE YouTube ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์กลุ่มอาชีพในจังหวัดสกลนครได้พัฒนาทักษะและความรู้ในการขายสินค้า ผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้น สามารถจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์ ส่งผลให้สหกรณ์กลุ่มอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2566 เป็นสหกรณ์ 2 แห่งรวมมูลค่ากว่า 19 ล้าน กลุ่มอาชีพ 15 แห่งมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท รวมทั้งสิ้น 24 ล้าน ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจและการตลาด เป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆในการผลิตและจำหน่ายสินค้า โดยการเชื่อมโยงแล้วก็แบ่งกันขายของเครือข่ายของสหกรณ์แล้วก็กลุ่มอาชีพอื่นๆด้วย ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นผู้จัดทำวีดิทัศน์สำนักงาน และช่อง YouTube ของสำนักงานเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมสำนักงานต่างๆ โดยไม่เสียค่าโฆษณา ปัจจุบันมียอดผู้ติดตามกว่า 300 คน ยอดดูกว่า 1.9 พัน ความเสียสละเพื่อปฏิบัติราชการให้บรรลุตามเป้าหมายและคุณความดีอื่นๆ ได้จัดทำอินโฟกราฟิกและ PowerPoint รวมทั้ง VTR ประกอบการนำเสนอผลงานเลิศรัฐประจำปี 2566 ได้จัดทำและพัฒนาเว็บไซต์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครโดยจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ เช่น ออกแบบกราฟิกต่างๆ ทำเนียบบุคลากร แบนเนอร์ อินโฟกราฟิก รวมถึง VTR ทั้งหมดใน YouTube ในด้านการครองตน ผู้นำเสนอมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีการพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ มีการรักษาระเบียบวินัย การรักษาจรรยาบรรณข้าราชการและเคารพกฎหมาย มีการประหยัดและเก็บออม มีการปฏิบัติตามคุณธรรมโดยยึดหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการ การครองคน มีความสามารถในการประสานสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้มาติดต่องาน มีความสามารถในการร่วมงานเป็นกลุ่มและให้ความช่วยเหลือ การสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะทั้งในและนอกหน่วยงาน มีคุณธรรมต่อตนเองและก็ผู้อื่น ให้บริการแก่ผู้มาติดต่องานด้วยความเสมอภาค แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ สุดท้ายนี้ ผู้นำเสนอขอขอบคุณ ท่านเขตตรวจราชการกรมที่ 10 11 12 และคณะกรรมการประเมินคัดเลือกผลงานทุกท่าน ท่านสหกรณ์จังหวัดสกลนคร นางยุพดีสารทอง ท่านผอ.ทุกท่าน และท่านผอ.วิลาสินีวังทพันธ์ ที่ผลักดันความสามารถของผู้นำเสนอผลงานในครั้งนี้ อีกทั้งรวมถึงทีมงานบุคลากร ในสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ